ครับวันนี้เราจะพามาดูการรับงานของ Grab นะครับ งานที่จะแสดงให้ดูหรือว่าจะพาไปดูกันนี้เป็นงานส่งเอกสารนะครับ ก็ได้งานแถวบางจากตรงใกล้ๆกับ Airport Link ลาดกระบังนะครับ แต่ขับย้อนมาตรงเคหะนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปรับเป็นซองเอกสารนะครับ จากลูกค้าในหมู่บ้านเคหะตรงนี้นะครับก็ตอนแรกก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเกือบสุดซอย ก็ลองดูนะครับ อ่านในคอมเมนต์หมายเหตุลูกค้าบอกว่าวิ่งเกือบสุดซอย แต่ก็ไม่เจอ ยังไม่เจอแบบมายืนรอหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ก็เนี่ยจะบอกว่าเลยแล้วนะ ตอนนี้เลยแล้วนะครับ เลยแล้วก็วนกลับมาสุดท้ายลูกค้าออกมาเรียกนะครับ ก็เลี้ยวรถกลับมา ก็เป็นซองเอกสารน้ำตาลอย่างหนึ่งนะครับสเต็ปงานก็คือพอถึงแล้วเรากดรับ กดว่าถึงแล้วนะครับ กดรับพัสดุนะครับ กดจัดส่งเนี่ยจะให้เขาเขาจะให้ไปถ่ายภาพนะครับ ก็จะถ่ายภาพดูความเรียบร้อยของพัสดุนะครับ ลูกค้าก็จะได้เห็นว่า เออ ตอนขึ้นรถเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องได้พอดี กล่องผมเป็นกล่องไซส์เล็กนะครับ ก็จะไม่เกินตัวรถเนาะครับพอถ่ายรูปแล้วกดจะไปกดจัดส่งนะครับ ก็แมปของแอปนะครับ ก็จะนำทางเราไปที่ปลายทางนะครับ ปลายทางผมอยู่ตรงเคหะร่มเกล้านะครับ อ่า อยู่ตรงเคหะร่มเกล้า ก็กดดูแมปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะออกตัวไปที่เคหะร่มเกล้าก็วิ่งเส้นอ่อนนุชลาดกระบังพอไปถึงสามแยก Airport Link ผมก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปทางมีนบุรีนะครับ ร่มเกล้ามีนบุรี ก็จะไปออกซ้ายตรงถนนกรุงเทพกรีฑาที่ตัดใหม่นะครับ ที่ตัดใหม่มาจากพระรามเก้าไปจนถึงฉลองกรุงนะครับ นิคมลาดกระบัง แต่ว่าตรงนั้นเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับ แล้วก็ไปยูเทิร์นใต้สะพาน แล้วก็เลี้ยวเข้าทางเคหะร่มเกล้านะครับ ก็จะวิ่งเส้นนั้นงานนี้ได้งานตอนประมาณ อ่า หกโมงกว่าๆนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาคนเดินทางกลับบ้าน รถก็ค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงครับ ตรงแยกตรง Airport Link นะครับ ตรงนี้ที่ อ่า อยู่ตัดกับทางที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ได้นะครับ เนาะ ก็เข้ากรุงเทพไปชลบุรีตรงนี้นะครับ เป็นสามแยกไฟแดงตรงนี้รถค่อนข้างติดนะครับ ตอนเย็นๆก็รถจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ถ้าดูไปเพลินๆครับเพื่อนๆก็พาขับรถ อันนี้เราก็ขับผ่านมานะครับ ในช่องว่างระหว่างรถยนต์ อยู่ติดไฟแดงคู่ใหญ่ๆเลยนะครับ ก่อนที่จะหลุดจากแยกนี้ได้ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน <laughs> เป็นสี่แยก เอ้ย เป็นสามแยก สี่แยกนะครับ ตรงนี้รถเยอะ คนเลิกงานด้วยนะครับ พอหลุดจากแยกนั้นมาได้นะครับ ก็เดินทางตรงมานะครับ เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางมีนบุรีนะครับ แต่เราไปไม่ถึงเนาะ เราก็จะเลี้ยวเข้ากรุงเทพกรีฑาก่อนนะครับ เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายถึงตึกที่ลูกค้าบอกนะครับ ก็กดแจ้งแล้วกดโทรผ่านแอปนะครับ โทรแจ้งลูกค้านะครับ ถามว่าลูกค้าตรงไหน แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้นะครับ ตึกนี้มันมีหลายบันได ไปรอผิดที่ก็เลยรอนานนิดหนึ่งครับ ลูกค้ากับผมอยู่ตึกเดียวกันก็จริง แต่ว่ามีบันไดหัวท้ายและบันไดกลางด้วยนะครับ ตู้กดน้ำที่แบบร้านชำตู้กดน้ำ อ่ะ นัดกันตรงบันได ผมบอกว่าเป็นบันไดทางร้านชำตู้กดน้ำ เขาก็มันก็มีร้านชำตู้กดน้ำอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับ แต่ไม่นานครับ รอไม่นาน คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ขับมาหาเขานะครับ ก็จะส่งได้ปกตินะครับ ตรงถึงปลายทางนี้เราก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปสภาพ เอ่อ ของพัสดุนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าปกตินะครับผม <coughs> นี่ก็ถ่ายรูปส่งลูกค้าได้ปกตินะครับ หลังจากจัดส่งแล้วนะครับ ก็เป็นการให้คะแนนนะครับ ให้คะแนนลูกค้า ลูกค้าให้คะแนนไรเดอร์ ไรเดอร์ให้คะแนนลูกค้าก็เป็นการ เอ่อ cross check กันนะครับ ถึงเรื่องคุณภาพของการส่ง คุณภาพของการทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็มีงานต่ออยู่แล้วนะครับ เป็นงานที่เขาจ่ายมาไว้ล่วงหน้าก่อนจะถึงปลายทางอยู่แล้ว ก็ไปกันต่องานถัดไปได้เลยครับ เจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ